อ่ามันจะเข้าไปแล้วนี่กันก็ไม่ได้จริงเหรอไม่ไหวจริงๆมันถึกมากไม่อย่าเข้าไปนะอยู่เดี๋ยวนี้นะโธ่เกือบชนะแล้วเชียวต้องไปอัปเกรดตัวละครเพิ่มแล้วอ่าอัปเกรดตัวละครค่ะโอ้ได้เลยไหนขอดูหน่อยนี่มาซื้อตัวละครใหม่ดีกว่าไหมก็น่าสนนะเฮ้ยเฮ้ยนี่จะแย่งลูกค้ากันเหรอฉันไม่ต้องทำไงอัปเกรดตัวละครลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้เท่านั้นเอาตัวละครเก่ามาแลกตัวละครใหม่ได้ โอ้งั้นเหรอโอ้น่าเสียดายจังเลยฉันมีตัวละครครบหมดแล้วใช่ฉันก็อัปเกรดตัวละครครบแล้วเหมือนกันโอเคช่างมันเถอะไหนคุณผู้หญิงจะอัปเกรดตัวละครอะไรเหรอจะเอาเผาไหม้กระจุยกระจายหรือหรือยิงทีหายหมดแถวดีนี่สนใจตัวนี้ไหมตัวนี้เขาบอกว่าแรงที่สุดเลยนะมานี่มาฉันช่วยอัปเกรดให้จะเอาอะไรดีเอาเผารุนแรงเลยไหมนี่ลิมาเรลตี้เรายังไม่เต็มนะไหนมาลองดูซิว่าจะยากแค่ไหนกันมาเริ่มจากฉันก่อนเลยนะนี่ตัวละครแรกของฉันจะเป็นสายกดนะพ่นกดไปเลยเป็นไงล่ะและพอมีกดต้องไงต่อรู้ไหมใช่เราต้องแช่แข็งมันไว้ถึงเห็นเป็นโจโจอย่างนี้แต่ว่าเราอัปเกรดพลังให้เขาสามารถแช่แข็งได้แช่แข็งไปเลยเท่านี้ก็สามารถทำ damage เต็มที่แล้วส่วนตัวฉันน่ะหรอตัวฉันก็เหมือนของนายนั่นแหละแต่ว่าแค่ฉันอะเน้นไปที่สายดาบเท่านั้นเองมาดูนี่นะ เฮ้ย นี่ดูสิเป็นไงและยังติดสถานะกดอีกด้วยแล้วของนายนะมีอะไรของฉันหรอเฮ้ยนั่นมันตัวที่แรงสุดไม่ใช่เหรอเออไม่อ่าไม่นะโอ้ง่ายจังมาตอนนี้อัปเกรดไปแล้วไหนโชว์หน่อยชาร์จโอ้โหดูนี่สิบอกเลยอัปเกรดมาต้องดีแน่นอนมาตอนนี้ชาร์จสุดแล้วได้รับปล่อยแล้วอืมโอ้โหสุดยอดเลยครับเนี่ย damage รุนแรงน่าดูฮะเป็นไงล่ะมาเร็วมาเร็วจะครบตี้แล้วนะไงสนใจตัวละครไหนไหมล่ะเดี๋ยวขออัปเกรดตรงนี้ก็ตรงนั้นนิดนึงดูเหมือนตี้เราจะขาดคนหนึ่งนะนี่ใช้ของเขาด้วยนะโอเคได้เลยมาตอนนี้ตี้เราก็คนครบแล้วเอออัปเดตอย่างนั้นเหรอดูเหมือนว่าศัตรูจะมี skill เพิ่มมาแล้วใช่ไหมรู้ใช่ไหมต้องทำไง รู้อยู่แล้วเอาเล่เข้ามาตัวละครใหม่ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอาเล่เข้ามาเร็วตอนนี้มีของใหม่เข้ามาแล้วบอกเลยอัปเกรดทีป้องกันฝ่ายศัตรูได้อย่างแน่นอนมาไหนลองวางดูสักตัวดิจัดการมันเลยไอ้จริงเข้ามาเลยนี่แน่โอ้ยอาเชื่อผมสู้ไม่ไหวแล้วทำไมกันโอ้โหดูเหมือนมันด่านใหญ่ขึ้นนะเนี่ยมาเริ่มวางตัวกันได้เลยนี่งั้นฉันขอลองก่อนแล้วกันตัวนี้ฉันอัพมาใหม่ไม่รู้กันว่าโหดหรือเปล่าเฮ้ยฉันรอวันนี้มานานแล้วนี่แน่อ่าเป็นไงล่ะ โอ้ยไม่นะถ้างั้นลองตัวนึงแล้วกันไปเลยนี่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 แน่โอ้ยเหนื่อยไปต่อไม่ไหวแล้วตาฉันนะปล่อยกดใส่มันไปเลยอ่ามันได้ปล่อยก่อนโอ้ไม่นะจะเอาไงดีถ้างั้นต้องใช้แผนสำรองไปเลยวิ่งทับมันเลยนั่นแหละเสร็จไปตัวหนึ่งแต่ว่าที่เหลือตามมาเป็นฝูงเลยถ้างั้นแช่แข็งเอาไว้ก่อนแล้วกันแล้วก็คิดทีว่าจะเอาไงเฮ้อบอกเลยน้ำแข็งเนี้ยหนาที่สุดแล้วแล้วก็อยู่นานด้วยนะเอากลับคืนไปนะอ้าไม่นะคิดหรอใช้น้ำแข็งทำอะไรฉันได้ถ้างั้นก็ไปเลยมันน้ำแข็งโอ้ยทำไมเจ็บมือจังอ่ามันเจ็บมืออะไรขนาดนี้เนี่ยนี่ฉันว่าตัวหล่อเท่ไปแล้วนะฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือวูฉันบนความมืดฉันจะดูดพวกแกให้หมดเลยแล้วก็ตามด้วยตัวละครที่ฉันเพิ่งได้มาใหม่ไปเลยขังพวกมันให้หมดเลยฮะเป็นไงล่ะย่านี่ไงไปกันเลยโอเคถ้างั้นเราตัวนี้ก่อนละกันบอกเลยว่าฉันอะไม่ธรรมดาแน่นอนบอกเลยว่าหินฉันหนามากนะกว่าจะพังได้คงใช้เวลานิดหน่อยเอาจริงดิแค่นี้เนี่ยนะเดี๋ยวยังก่อนแค่ถ่วงเวลาไว้เฉยๆและนี่บอกเลยดิดนิ้วที่หายหมดแน่นอนคอยดูดีนะจงหายไปหมดซะนี่เป็นไงล่ะบอกแล้วชนะแน่นอนนี่เราชนะแล้วงั้นหรอเนี่ยก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมจะกดไลค์กดแชร์กันตามด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะถ้าเกิดใครอยากดูคลิปต่อไปนะรายละเอียดอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับและคำถามเพิ่มเติมคือคุณชอบตัวละครไหนมากที่สุด